อ่าสวัสดีครับ พบกับ Audio Test นะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการโมปรีนะครับ ไว้เล่นช่วงลอยกระทงปีใหม่ครับ โมให้เสียงมันดีขึ้นนะครับ สำหรับใครที่อยากลองเล่นเองเป็น step เริ่มต้นนะครับสำหรับมือใหม่อ่า step แรกเลยเรามาดูวงจรก่อนนะครับ อันนี้ผมมีการทำไปบางส่วนแล้ว ครับเราสังเกตจะมี C สองภาคนะครับ อันนี้คือชุดภาคไฟนะครับ ส่วนนี้คือภาคสัญญาณนะครับ อืม สิ่งแรกเลยนะครับที่ผมแนะนำให้ทำก็คือ เปลี่ยน C ครับปริ้นสัญญาณต่างๆนะครับ พวกนี้ อ่า นะครับ เปลี่ยนให้เป็นเกรดดีขึ้นนะครับ เป็น C ประเภท Audio Grade นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ C Audio Grade สามารถใช้แบบมีขั้วก็ได้ ไม่มีขั้วก็ได้นะครับ C ของเดิมมันก็จะประมาณนี้ เป็น C เกรดธรรมดา นะครับ อ่า อย่างในนี้ผมจะเปลี่ยนไปบ้างแล้ว สองตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ผมแนะนำ ให้ใช้ค่าความจุเท่าเดิม เช่น นี้ สิบ ไมโครฟารัดก็เปลี่ยนเป็น สิบ ไมโครฟารัดเข้าไปนะครับ แต่สามารถเพิ่มค่าการทนกระแสได้นะครับ เพิ่มเป็น ยี่สิบห้า โวลต์ ห้าสิบ โวลต์ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา แต่ก็ไม่ต้องเพิ่มมากนะครับ เพราะมันจะมีขยับใหญ่เกินไป จะทำให้ติดอยู่อย่างนี้นะครับ อ่า พอเราเพิ่มภาคสัญญาณเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ภาคไฟนะครับ เป็นการเก็บสำรองไฟนะครับ จะเป็นอยู่ในคาปาพวกนี้นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นต้องใช้ C มีขั้วนะครับ ก็คือเราจะเปลี่ยนโดยการเพิ่มค่าความจุนะครับ อ่า เพิ่มค่าความจุให้มัน สามารถเพิ่มค่าการทนโวลต์เพิ่มได้นะครับ พวกนี้ เพิ่มให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เหมือนกับแท้งน้ำนะครับ ที่มี น้ำสำรองไว้ใช้นะครับ เวลาเราเร่งเยอะๆ มันก็จะมีไฟเพียงพอสำหรับการใช้งานนะครับ แต่ก็ควรจะเพิ่มในปริมาณที่พอดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องเยอะมากมายนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมีผลต่อลายวงจรหม้อแปลงพวกนี้ด้วยนะครับ ว่า นี่ก็เป็นสเต็ปหนึ่งที่เริ่มต้นนะครับ ส่วน step สองนะครับ ก็คือผมจะแนะนำให้ไปเล่นที่ ไอ ซี ก่อน นะครับ ไอ ซี เนี่ย ให้เรานึกว่าสำคัญมีหลักๆสองตัว สัญญาณขาเข้าและขาออกนะครับ ที่จะส่งผลมาก ส่วนสัญญาณภาค Equalizer เนี่ยจะส่งผลรองลงมา สมมุติถ้าเพื่อนๆมีงบจำกัดนะครับ เปลี่ยนขาเข้าขาออกพอครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีงบเหลือสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยทุกตัวก็จะดี แล้วสำหรับบางคนนะครับที่ดูลายวงจรไม่เป็น บางคนไล่ไม่เป็นนะครับ ผมก็แนะนำให้นะครับ ปีสัญญาณเข้าสัญญาณออกนะครับ อันนี้เข้าอันนี้ออกนะครับ อันนี้คือภาค sub อันนี้ภาค Equalizer นะครับ แต่ละรุ่นนะครับ หลักการทำงานเหมือนกัน โดยส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ตรง volume แต่ถ้าเพื่อนๆดูไม่เป็นนะครับ ผมจะแนะนำอย่างนี้ ให้ถอด ออกเลยครับ ถ้าเพื่อนๆถอด เอ่อ ไอ ซี ภาค Equalizer ออกนะครับ เสียงเพลงจะไม่ดับ นะครับ อย่างที่ผมบอก แต่ถ้าเป็นภาคสัญญาณเข้าหรือสัญญาณออก ถ้าเราถอดออกเนี่ย เสียงจะดับทันทีเลย นะครับ ส่วนอันนี้เป็นภาคซับนะครับ ผมไม่ได้ต่อสาย ถอดเข้าถอดออกก็จะไม่มีผลนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อ่า เสียงมาแล้วครับ ขออนุญาต ปิดไฟ ปิด อ่า อย่างที่ผมบอก ภาค Equalizer ถ้าถอดออกนะครับ อ่า ผมถอดให้ดูเลย จะถอดหนึ่งตัว เสียงก็ต้องมี เห็นไหมครับ แต่ว่าเสียงจะเบาลง อ่า ถอดอีกตัว ครับ ติดเหมือนเดิม อันนี้ภาคซับ อ่า ผม ถอดซับด้วย เห็นไหมครับ อ่า ต่อมา อันนี้เป็นสัญญาณเข้าหรือออกนะครับ ผมทดลองถอดสัญญาณเข้า ถ้ามันถูก มันจะไม่ติดทันที หรือสัญญาณออก อ่ะ มันจะต้องไม่ติดนะครับ เห็นไหม อ่า เดี๋ยวผมจะเสียบกลับเข้าไปก่อนนะครับ อ่ะกลับมาลองเปิดดู อ่า เสียงมาแล้วนะ ขออนุญาตประกอบให้ครบกันนะครับ อ่า เปิดให้ดู เห็นไหมครับ สี่ภาคอีควอไลเซอร์เนี่ยเสียงมันจะใส่ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับว่า เอ๊ะ ขาเข้ากับขาออกเนี่ย เราใช้เบอร์เดียวกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ไอ ซี เนี่ย เราเล่นได้อีกนะครับ เนี่ย สัญญาณแต่ช่วงอย่างที่เห็นสัญญาณซับผมใช้คนละเบอร์กันนะครับ เพราะว่า ไอ ซี แต่ละเบอร์เนี่ย มันก็จะให้เอกลักษณ์เสียงที่แตกต่างกันนะครับ อ่า ต่อมาสเต็ปต่อไปก็คือการเปลี่ยนตัวต้านทานนะครับ เอ้ย ขอโทษนะครับ เปลี่ยนคาปา คาปาเดิมของตัวนี้จะเป็นหน้าตาแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่า แต่ในนี้คือผมมีการเปลี่ยนไปบ้างแล้วนะครับ เออ สเต็ปเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือแนะนำถอดของเก่าออกใส่ของใหม่เป็นเบอร์เดิมนะครับ ค่าเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนเป็นชนิดคาปานะครับ จะเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดก่อนนะครับ ถอดใส่ค่าเดิมนะครับ สมมุติเราเปลี่ยนคาปาหมดแล้วนะครับ อ่า เรารู้สึกไม่พอใจเสียงคาปาเนี่ย ผมบอกก่อนว่าแต่ละชนิดก็ให้น้ำเสียงที่แตกต่างกัน เราไม่พอใจเสียงนะครับ รู้สึกว่าเสียงกลางมันอู้ไปเยอะไปหรือน้อยไปนะครับ ให้เพื่อนๆมองนะครับ จากตัวต้านทานลงมา อันนี้คือเสียงแหลม อันนี้ก็คือคาปาด้านเสียงแหลม อันนี้คือเสียงกลาง คือเสียงต่ำ นี่คือเสียงด้านซับของผมนะครับ มันจะอยู่ตรงกับตัว เอ่อ วอลลุ่มนะครับ ตรงเนี้ย ค่าพวกนี้นะครับ มันจะจับคู่กัน เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนค่ามันได้นะครับ เปลี่ยนได้นิดหน่อย ก็คือลองลดทีละนิดเดียว เช่นเบอร์เป็น สองสองหนึ่ง อาจจะเป็นเปลี่ยนเป็น สามสามหนึ่ง ก็ได้นะครับ อ่า ไม่ต้องเปลี่ยนเยอะ ลองเปลี่ยนไล่ดูนะครับ เราก็จะให้น้ำเสียงที่แตกต่างกันนะครับ อ่า ต่อมาคือตัว R นะครับ เราสามารถอัปเกรดได้นะครับ ให้เป็นตัว R ที่มีความคลาดเคลื่อนน้อยลงนะครับ แต่ให้เพื่อนๆระวังนิดนึงนะครับ เรื่องค่าการเปลี่ยนค่าตัว R นะครับ ถ้าเพื่อนๆมันเราสามารถเปลี่ยนค่าตัว R พวกนี้นะครับ เนี่ย เพื่อกำหนดอัตราการขยายของ ไอ ซี ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนค่าเยอะไปหรือน้อยไป ทำให้ ไอ ซี มันขยายมากไปนะครับ เสียงมันก็จะ เสียงมันจะเรียกว่ามันจะแย่ ถ้าน้อยไปมันก็จะเบาเกินไปนะครับ เอ่อ ถ้าสำหรับผมนะครับ การโมให้พอ ผมแนะนำว่าเปลี่ยน R ให้มีความคลาดเคลื่อนต่ำพอนะครับ อย่าพยายามอย่าไปยุ่งกับค่าของมันนะครับ อ่า ก็คือ ผมขอสรุปให้เลย อ่า ฝากไว้อีกเรื่องนึงครับ ก็คือการลงกาวนะครับ พยายามเพิ่มจุดลงกาวนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เริ่มทำนะครับ พวกนี้นะครับ กาวเนี่ยสามารถเพิ่มจุดลงกาวได้เลยนะครับ ช่วยมัน เพราะว่าลายสายไฟในวงจรมันน้อยนะครับ เพื่อช่วยในการลดเสียงซ่าได้นะครับ อ่า สรุปเลย สเต็ปหนึ่ง เปลี่ยน C coupling สัญญาณนะครับ มือใหม่แนะนำให้ใช้ค่าเดิมไปก่อน ค่าความจุเดิม แต่เปลี่ยนเป็น C ที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ เป็น C ประเภท Audio Grade นะครับ อ่า C Audio Grade เนี่ย นี่จะเป็นแบบ อ่า ก็จะมีหลายแบบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนคาปาเพิ่มความจุไฟนะครับ แต่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนมากจนโอเวอร์นะครับ เพิ่มค่าเป็น สองสาม เท่าได้ต่อหนึ่งตัวนะครับ เนี่ย เพิ่มความจุได้ แต่ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องพ่วงอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผลต่อวงจรชุดพวกนี้ด้วยนะครับ มันจะเสียหายได้ อ่า ต่อมาเล่นแนะนำให้เล่นที่ ไอ ซี ก่อนนะครับ ส่งผลเยอะกว่านะครับ ก็คาปาตัวต้านทานนะครับ ผมฝากเพื่อนๆไว้อีกเรื่องนึงนะครับ ไอ ซี เนี่ย มันก็จะมีมีหลายแบบ มีหลายราคา อันนี้ก็จะเป็นงานอย่างดี อันนี้ก็มีอีกแบบหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยน ไอ ซี อ่ะ ถ้า ไอ ซี เพื่อนๆสมมุติเพื่อนๆเปลี่ยนชุดเนี้ยเป็นของแพงมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่ามันจะมีชุดหนึ่งนะครับ ที่จะมีภาคพวกนี้เหมือนกันหมดเลย นั่นคือ power amp ของเพื่อนๆ อ่า เจ้าตัวนี้นะครับ สมมุติ ไอ ซี เดิมราคา ตัวหนึ่งยี่สิบกว่าบาทใช่ไหม เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นตัว สองสามร้อย อ่า แล้วเพื่อนๆรู้สึกว่าเสียงมันดีขึ้นแล้ว แต่มันอยากได้ไปอีกนะครับ ผมแนะนำว่าให้หยุด สองสามร้อย ที่ชุดปรีนะครับ แล้วไปแก้ที่ตัว power amp เพิ่ม ถ้า ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆใช้ power amp ที่ราคายังไม่สูงมากนะครับ เพราะว่าในตัว power amp เนี่ย เขาก็จะใช้ ถ้า power amp ราคาหลักร้อย หลักพันต้นๆนะครับ เขาก็จะใช้ ไอ ซี ที่ว่าราคาถูกเหมือนกันอยู่ เราต้องไปแก้ที่ power amp ด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า เรา ถึงเราจะทำสัญญาณเนี้ยให้มันดี แต่ power amp มันไม่รองรับมันก็ไม่ได้นะครับ เราจะต้องทำให้มันควบคู่กันไป นะครับ อ่า ยังไงก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ขอบคุณนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้นะครับ อ่า เรามี สินค้าด้วยครับ อ่า เป็น อันนี้เป็น ตัว อันนี้นะครับ เป็นตัว Test ของเราอยู่ แต่ว่าตัวจริงเรามีขายนะครับ แต่ว่า หน้าตาจะดูดีกว่านี้นิดนึงนะครับ พอดีสินค้าหมดนะครับ แล้วตัวนี้มาให้ดูก่อน สามารถสั่งได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ